สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเซลล์หญิงโตโยต้าโคราชค่ะ วันนี้ก็มีรถตู้ Hiace นะคะ ที่แปลงเป็น Majesty ซึ่งคันที่เราได้เห็นอยู่นี้ที่หญิงถ่ายโชว์ ก็คือจะเป็น Hiace ที่ติดตั้งชุดแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งจะมีความสวยงามยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็มีการแต่งกระจังหน้ากันชนหน้าใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เป็น Majesty ค่ะ ส่วนไฟหน้าก็เปลี่ยนนะคะ จากไฟแบบเดิมที่เป็นหลอดฮาโลเจน อันนี้ที่เห็นอยู่คือจะเป็นไฟหน้าแบบ Majesty เรียบร้อย พร้อมระบบไฟ LED โปรเจคเตอร์ ไฟออโต้ก็คือได้มาทั้งเซตเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างจะมีการใส่ตัวไฟตัดหมอกนะคะ ที่เป็น LED มาให้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งความสวยงามของคันนี้บอกได้เลยว่า ซื้อรถแค่ราคา 1,204,000 บาท ติดตั้งชุดแต่งกระจังหน้าเพิ่มเติมอีกก็จะได้รถบอดี้แบบนี้เลยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ อันนี้แต่งเป็นแม็กขอบ 18 ค่ะ และส่วนของคันนี้นะคะก็ได้มีการตกแต่งภายในนะคะ แต่ว่าอันนี้คอนโซลยังไม่เรียบร้อยนะคะ เพราะคอนโซลรอใส่ลายไม้อยู่เนาะ ส่วนภายในที่หญิงจะพามาชมก็คือจะเป็นการติดตั้งเบาะหนังนะคะ ที่เป็นเบาะเดิม แต่ว่าทำหนังเพิ่มแล้วก็มีหัวรองหมอนมิกกี้เมาส์เพิ่มเติมเข้ามาค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการแต่งที่ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรนะคะ แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนังนั่นเองค่ะ แล้วก็ใส่หัวหมอน หัวรองหมอนเข้าไป เบาะหนังมีให้เลือกหลายสีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือสีอื่นๆ ถ้าลูกค้าอยากติดตั้งตัวเบาะแบบนี้ก็สามารถ request เข้ามาสอบถามได้นะคะ และเรายังคงจำนวนเบาะไว้เช่นเคยนะคะ เพื่อการจดที่นั่งของรถกับขนส่งแบบถูกต้องตามกฎหมายได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็คือรอแต่งเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของรถยังไม่เรียบร้อยแต่ว่าแอบถ่ายมาให้ลูกค้าชมก่อนนะคะ ส่วนประตูข้างตรงนี้สามารถทำเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่อยากได้เป็นระบบแมนนวลก็ติดตั้งเป็นไฟฟ้าได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายก็คันนี้ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ จะเป็นการแต่งในส่วนของสัญลักษณ์ Majesty Grande ด้านหลังเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ จุดที่เป็นสัญลักษณ์ด้านหลังสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากติดตั้งฝากระโปรงท้ายแบบไฟฟ้า ที่เป็นโช้คไฟฟ้าก็สามารถแต่งเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้หญิงก็พามาดูโดยรวม คันนี้แต่งไม่เยอะเลยค่ะลูกค้า เสียส่วนต่างค่าชุดแต่งนิดหน่อยก็ได้รถจบสวยแบบนี้เลย เพื่อเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าที่อยากได้รถตู้รถครอบครัวที่แต่งภายนอกสวยงามนะคะ หรือว่าใครที่อยากได้แต่ภายนอกเอาภายในไป built-in ด้านในนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาที่เซลล์หญิงได้เช่นเดียวกันค่ะ ฝากไปด้วยนะคะสำหรับรถตู้ Hiace ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามโทร 0927462642 ค่ะ